สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่องsrisunglawนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในตอนพิเศษนะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องขั้นตอนในการเขียนอุทธรณ์ฎีกาแล้วก็จะมายกตัวอย่างขั้นตอนในการทำงานให้ฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับทั้งนี้เวลาที่เราเรียนจบกฎหมายมานะครับเป็นทนายความเนี่ยเราก็จะเรียนมาแต่หลักในการอุทธรณ์ฎีกาข้อกฎหมายแต่ทางปฏิบัติในการทำงานจริงๆเนี่ยเขาทำกันยังไงผมเองก็มีปัญหาเวลาจะส่งงานไปให้กับทีมงานลองหัดเขียนอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยปรากฏว่าเขียนไม่เป็นวันนี้ผมเลยจะมาสาธิตการทำอุทธรณ์ฎีกานะครับเอาแบบจับมือทำเลยเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับการอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ยไม่พอใจผลของคำพิพากษาของศาลชั้นต้นพูดง่ายๆคือเราอาจจะชนะคดีไม่เต็มตามฟ้องหรืออาจจะเป็นฝ่ายฝ่ายแพ้คดีถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยถ้าเป็นโจทก์ก็ถูกยกฟ้องถ้าเป็นจำเลยก็คือถูกลงโทษในกรณีแบบนี้คือเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงผลของคำพิพากษาของศาลล่างซึ่งก็ต้องทำด้วยการยื่นอุทธรณ์หรือยื่นฎีกาแล้วแต่กรณีเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วเนี่ยอุทธรณ์เนี่ยมันคือการโต้แย้งคือการที่เราไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาหรือผลคำพิพากษาของศาลชั้นต้นดังนั้นแล้วเนี่ยตอนที่เราจะเริ่มรับงานอุทธรณ์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรับงานอุทธรณ์หรือฎีกาเนี่ยนะครับมันต้องเริ่มจากการที่เราจะต้องตรวจสอบคำพิพากษาก่อนนะครับเบื้องต้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะสมมติว่าคุณว่าความนั้นในชั้นต้นหรือว่าเพิ่งจะรับงานมาเนี่ยการจะดูว่าคดีมันสามารถไปต่อในชั้นอุทธรณ์ฎีกาได้หรือไม่เนี่ยเราต้องดูคำพิพากษาก่อนเบื้องต้นเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างคดีนี้นะครับผมรับคดีมาเรื่องหนึ่งนะครับเป็นคดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งแปดแปดข้อหาเอาไปเสียซึ่งเอกสารเนื้อหาก็ประมาณว่าแม่ลูกฟ้องกันนะครับแม่มาแจ้งความลูกว่าเอาสมุดบัญชีของครอบครัวไปนะครับแล้วก็ยักยอกเงินไปนะครับข้อหายักยอกเนี่ยตกลงกันได้แล้วตัวแม่ก็ถอนฟ้องไปเหลือแต่ข้อหาเดียวคือข้อหามาตราหนึ่งแปดแปดเอาไปเสียซึ่งเอกสารซึ่งมันยอมความไม่ได้ก็มีการสืบพยานกันปรากฏว่าลูกความผมเนี่ยเป็นจำเลยที่หนึ่งในคดีนี้ก็เป็นคนเดียวเลยที่ถูกพิพากษาลงโทษนะครับเวลาเรารับคดีมาเราก็ต้องอ่านดูคำพิพากษานะครับว่าเนื้อหาคำพิพากษาเป็นยังไงเราอ่านแล้วเราก็ต้องดูว่า เนื้อหาในคำพิพากษาเนี่ย เขาเขียนแล้วมันสมเหตุสมผลไหม เขียนแล้วมันมันมีอะไรที่มันอ่านดูแล้วเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลหรือเปล่า อ่ามีอะไรที่เป็นข้อพิรุธข้อบกพร่องหรือเปล่านะครับเหมือนอย่างเนี้ยผมอ่านปุ๊บผมวงไว้นะครับว่าเฮ้ยคดีเนี่ยนะครับตัวแม่ไม่ได้มาเบิกความที่ศาลด้วยตนเองนะครับคดีเนี่ยพยานปากเดียวคือแม่ไม่ได้มามีแต่คู่คดีอีกฝ่ายหนึ่งมีแต่ลูกของแม่อีกคนหนึ่งซึ่งไม่ถูกกับเราเนี่ยมาเบิกความนะครับแล้วศาลก็รับฟังคำให้การชั้นสอบสวนลงโทษจำเลยเนี่ยนะครับอันนี้ผมเห็นข้อพิรุธข้อหนึ่งแล้วนะครับนี่พอเราอ่านคำพิพากษาไปเนี่ยเราก็จะเจอข้อพิรุธข้อขัดแย้งนะครับกับเหตุผลหลายๆอย่างซึ่งตอนที่เราอ่านเนี่ยเราก็จะต้องมาร์กไว้นะครับว่าเอ๊ะตรงไหนบ้างที่เราเราเราอ่านคำพิพากษาแล้วเนี่ยนะครับเราไม่เห็นด้วยกับ กับคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับเราก็จะเอาตรงเนี้ยมาเป็นแนวทางในการ เขียนอุทธรณ์ฎีกาต่อไปนะครับทีนี้พออ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยอ่านเสร็จแล้วตรงไหนไม่ถูกต้องคำพิพากษาของศาลไม่ถูกต้องยังดูแล้วมีประเด็นที่เราจะเอามาหยิบยกได้เนี่ยเราก็ mark เราก็จดบันทึกไว้อันนี้คือขั้นตอนแรกในการทำอุทธรณ์ฎีกานะครับก่อนจะเขียนอุทธรณ์ฎีกามันก็ต้องอ่านคำพิพากษาของศาลชั้นต้นแล้วหาข้อบกพร่องให้ได้ก่อนถ้าเกิดว่าอ่านดูแล้วเนี่ยคำพิพากษาของศาลเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะครับไม่ขัดแย้งกับเหตุผลไม่ขัดแย้งกับข้อกฎหมายก็ต้องบอกลูกความตามตรงว่าถ้าอุทธรณ์ฎีกามันก็อาจจะยากนะครับอาจจะเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาเป็นไปได้ยากนะครับแต่ถ้าเกิดอ่านแล้วมีข้อพิรุธข้อบกพร่องเยอะๆอันนี้ก็เรียกว่ามีโอกาสที่จะกลับมาอุทธรณ์ฎีกาต่อได้นะครับทีนี้พอขั้นตอนที่สองพอเราอ่านคำพิพากษาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาคุยกับลูกความที่เป็นจำเลยหรือว่าคนที่มาว่าจ้างเราที่รู้เรื่องรายละเอียดคดีนะครับถ้าเรารับงานมาตั้งแต่ชั้นแรกนะครับตั้งแต่ในศาลชั้นต้นเป็นคนว่าความเองเนี่ยก็คงไม่ต้องมาสอบข้อเท็จจริงอะไรเพิ่มเติมมากมายนะครับอาจจะต้องมาคุยกันว่าเขาไม่เห็นด้วยคำพิพากษาตรงไหนเราก็อาจจะแชร์ว่าเอ๊ะผมอ่านคำพิพากษาแล้วเนี่ยผมเห็นข้อพิรุธข้อบกพร่องข้อที่ศาลเขียนแล้วเนี่ยนะครับผมไม่เห็นด้วยอย่างนี้นะครับคุณมีประเด็นอะไรที่จะแก้ไขเพิ่มเติมไหมหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นทนายความที่เพิ่งจะรับคดีมาเหมือนผมในคดีเนี่ยนะครับผมไม่ได้ว่าความมาในศาลชั้นต้นผมรับคดีมาในชั้นอุทธรณ์นะครับแบบนี้เราก็ต้องมานั่งสอบข้อเท็จจริงกันใหม่เลยนะครับเรื่องราวที่มาที่ไปของคดีเป็นยังไงนะครับทำไมคุณถึงถูกฟ้องเหตุจูงใจที่คุณถูกใส่ร้ายนะครับรายละเอียดพยานหลักฐานในคดีนะครับเรื่องราวที่มาที่ไปทั้งหมดนะครับต้องมาสอบข้อเท็จจริงเหมือนเรารับเป็นคดีใหม่เลยนะครับแล้วเราก็อาจจะบันทึกข้อเท็จจริงไว้นะครับหรือให้ลูกความสรุปมาคร่าวๆแบบนี้นะครับอันนี้ลูกความสรุปมาให้ผมแล้วผมก็สอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้เราจะสามารถทำงานขั้นตอนต่อไปได้ถ้าเกิดคุณไปอ่านคำพิพากษาอย่างเดียวนะครับแล้วไปอ่านสำนวนเลยโดยที่ยังไม่นั่งสอบข้อเท็จจริงกันเนี่ยผมเชื่อคุณอ่านแล้วคุณจะไม่รู้เรื่องหรือจะไม่เข้าใจแนะนำว่าพออ่านคำพิพากษาเสร็จปุ๊บสอบข้อเท็จจริงรายละเอียดนะครับแล้วก็ลองถามลูกความซิว่ามีประเด็นอะไรที่ติดใจในคำพิพากษานะครับที่อยากจะให้เราอุทธรณ์ฎีกาแล้วก็รับแล้วเราก็บันทึกไว้ขั้นตอนต่อไปในการเขียนอุทธรณ์ฎีกานะครับหลังจากที่เราอ่านคำพิพากษาแล้วก็สอบข้อเท็จจริงมาแล้วเนี่ยนะครับทีนี้ก็เป็นถึงเวลาเราและที่เราจะลุยอ่านเอกสารที่เกี่ยวข้องในคดีนะครับเอกสารที่เกี่ยวข้องในคดีเนี่ยนะครับที่เราจะต้องอ่านเพื่อเขียนอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยหลักๆเลยพวกคำฟ้องนะครับว่าเขาฟ้องกันว่าอะไรคำให้การว่าเขาสู้กันยังไงแล้วก็ที่สำคัญเลยคือคำเบิกความพยานของทุกฝ่ายคำเบิกความพยานฝ่ายโจทก์คำเบิกความพยานฝ่ายจำเลยเอกสารที่ทุกฝ่ายอ้างส่งเป็นพยานหลักฐานต่อศาลรวมไปถึงรายงานกระบวนพิจารณาในคดีทุกฉบับนะครับว่าแต่ละนัดแต่ละครั้งเนี่ยมีการทำอะไรไปบ้างผมยกตัวอย่างเช่นคดีนี้พอผมรับมาเนี่ยเอกสารที่ผมจะต้องอ่านเลยเนี่ยนะครับอย่างแรกคือคำฟ้องก่อนเอ๊ะว่ารายละเอียดในฟ้องเนี่ยเราถูกฟ้องว่าอะไรนะครับวันที่กระทำความผิดคือวันที่เท่าไหร่แบบนี้นะครับรายละเอียดที่ถูกกระทำความผิดเป็นยังไง บางข้อหาเนี่ยถอนไปแล้วเราก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าจบไปเหลือแต่ข้อหาที่ไม่ได้ถอนอยู่ข้อหาเดียวนะครับอันนี้คือเอกสารฉบับแรกที่เราต้องอ่านคือคำฟ้องต่อมาที่สำคัญมากๆเลยคือคำเบิกความคำเบิกความคือสิ่งที่คู่ความแต่ละฝ่ายเนี่ยไปเล่าเรื่องไปเบิกความให้ศาลฟังว่ายังไงศาลก็จะจดบันทึกไว้การถามค้านการถามติงอะไรทั้งหมดเนี่ยมันก็จะอยู่ในนี้หมดนะครับเราก็ต้องดูว่าอ๋อคดีนี้เฮ้ยผู้เสียหายไม่มาเบิกความเป็นพยานเนี่ยโจทก์ร่วมไม่มาเบิกความมีแบบบุตรของผู้เสียหายซึ่งมีสาเหตุโกรธเคืองมีคดีความฟ้องกับเรามาสองคดีมาเบิกความใส่ร้ายเราเนี่ยในคดีเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูนะครับพอเราดูเสร็จปุ๊บเราจะเห็นข้อบกพร่องข้อพิรุธของคำเบิกความเช่นเนี่ยผมก็จะวงไว้เฮ้ยคดีนี้มาพูดอย่างนี้มันไม่น่าจะใช่ความจริงนะหรือว่าระหว่างการเบิกความเนี่ยนะครับมันมีการ refer มีการอ้างถึงเอกสารหมายจอสิบหกซึ่งเป็นประเด็นสำคัญในคดีนะครับเราก็ดูนะครับแล้วเราก็หยิบเอกสารหมายจอต่างๆมาเช่นสมมตินี่อ๋อเขาอ้างถึงเอกสารตามนี้เราก็เปิดดูไล่ไปอันนี้คือขั้นตอนการทำงานนะครับเพื่อให้เราเข้าใจรายละเอียดเรื่องราวทั้งหมด นะครับเราอ่านไปเสร็จปุ๊บเราจะเจอข้อพิรุธบกพร่องเนี่ยเฮ้ย มีการพูดอย่างนี้เอ๊ะมันไม่ตรงกับเอกสารตรงนี้มีการพูดแบบนี้แล้วเฮ้ยมันมันขัดแย้งกับเหตุผลนะครับที่เรื่องราวมันจะเป็นอย่างนี้เราก็จดบันทึกเราก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับอ่านรอบแรกเนี่ยอ่านเพื่อทำความเข้าใจก่อน ว่ามันเป็นยังไงอ่านรอบสองเนี่ยนะครับก็จะเป็นการอ่านเพื่อจับพิรุธนะครับแล้วเราต้องอ่านคำเบิกความอย่างเงี้ยอ่านปุ๊บเราก็จะมีการเฮ้ยมีการอ้างเอกสารถึงอะไรนะครับอ่านไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเรายิ่งอ่านหลายครั้งเนี่ยเราจะเริ่มจับประเด็นจับข้อพิรุธหรือจับรายละเอียดเรื่องราวที่เราจะดึงข้อมูลที่เป็นข้อพิรุธบกพร่องของฝ่ายตรงข้ามนะครับมานำเสนอต่อศาลได้นะครับหรือการดึงเอาข้อดีนะครับประโยชน์ต่างๆที่พยานของเราเบิกความไว้เนี่ยมานำเสนอต่อศาลได้ถูกต้องอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกไว้ก็คือพวกรายงานกระบวนพิจารณาต่างๆนะครับในแต่ละนัดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่าแต่ละนัดเนี่ยนะครับเขามีการทำอะไรได้บ้างซึ่งมันจะทำให้เราเข้าใจรายละเอียดรูปคดีได้ดีขึ้นอย่างคดีเนี่ยนะครับตัวโจทก์ไม่ได้มาเบิกความนะครับเอ๊ะทำไมโจทก์ถึงไม่ได้มาเบิกความนะครับตัวผู้เสียหายทำไมถึงไม่ได้มาเบิกความมันเป็นประเด็นสำคัญวันนั้นมีการไปแถลงข้อเท็จจริงกันว่าอะไรนะครับแล้วไอ้การที่มีการแถลงข้อเท็จจริงแบบนี้ศาลไปรับฟัง คำให้การชั้นสอบสวนของพยานโจทก์เนี่ยนะครับที่ไม่ได้มาเบิกความในชั้นศาลแบบนี้มันรับฟังได้หรือไม่ก็เป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เราจะต้องไปดูนะครับอีกอย่างหนึ่งในคดีอาญานะครับนอกจากคำเบิกความแล้วเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่พยานเนี่ยเคยให้การไว้ในชั้นสอบสวนนะครับเขาเรียกว่าบันทึกคำให้การชั้นสอบสวนแบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปนั่งดูว่าคำให้การชั้นสอบสวนแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับพยานแต่ละปากให้การว่ายังไงเราก็ต้องไปนั่งอ่านไว้หมดเพราะว่าคดีเนี่ยคำให้การชั้นสอบสวนพยานมีอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปากแต่เอาพยานมาเบิกความที่ศาลจริงๆแค่ปากเดียวและศาลก็ลงโทษได้ด้วยนะครับซึ่งเราก็ต้องอ่านทั้งหมดนะครับว่าในชั้นสอบสวนพยานแต่ละปากให้การว่ายังไงนะครับเผื่อเราสามารถดึงอะไรที่เป็นประโยชน์กับรูปคดีมาได้เวลาเราทำปุ๊บเราก็บันทึก มาร์กไว้นะครับพอเราอ่านคำเบิกความอ่านคำให้การเสร็จปุ๊บก็จะมีสิ่งที่เราจะต้องอ่านเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเขาเรียกว่าเอกสารอ้างส่งนะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังอย่างนี้คดีนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับเอกสารมีเอกสารมีจำนวนบัญชีมียอดเงินที่เกี่ยวข้องเยอะมากอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะต้องนั่งอ่านทั้งหมดนะครับนั่งไล่ดูแต่อยู่ๆเราไปอ่านเลยทั้งหมดเนี่ยเราจะเข้าใจไหมเราไม่เข้าใจหรอกเราต้องเริ่มจากการอ่านคำเบิกความก่อนนะครับสอบข้อเท็จจริงก่อนแล้วเราค่อยมาอ่านเอกสารพวกนี้อยู่ๆคุณไปอ่านก็คงไม่รู้เรื่องแต่ว่าเวลาคุณอ่านไปเสร็จปุ๊บมันอ้างถึงเอกสารตัวไหนเอกสารตัวไหนเราก็เข้าไปดูนะครับแล้วเราก็ต้องอ่านทั้งหมดเพราะมันก็จะมีอาจจะมีเอกสารบางส่วนที่มันจะเป็นประโยชน์แต่ศาลยังไม่ได้หยิบยกขึ้นมาวินิจฉัยเอกสารบางส่วนที่อาจจะทำให้เห็นได้ว่าฝ่ายตรงข้ามโกหกนะครับแต่ศาลยังไม่ได้หยิบมาวินิจฉัยเราก็ต้องอ่านเอกสารทั้งหมดเพื่อเอามาประเด็นเอามาวิเคราะห์ไว้ว่าอันนี้น่าจะเอามาหยิบยกมาใช้เป็นประโยชน์ในชั้นอุทธรณ์ฎีกาได้พอเราได้มีการอ่านสำนวนทั้งหมดที่เกี่ยวข้องแล้วเราก็จะจับประเด็นได้ว่าในคดีเนี่ยมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรบ้างที่เราจะต้องไปศึกษาไปค้นคว้าเพิ่มเติมมาเพื่อประกอบการทำคดีมันอาจจะมีทั้งปัญหาข้อกฎหมายที่เป็นประเด็นโดยตรงในคดีตัวอย่างเช่นในคดีเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของเจตนากระทำความผิดตามมาตรา ห้าสิบเก้า นะครับหรือคดีความผิดโดยตรงเลยคือความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งแปดแปด ข้อหาเอาไปเสียซึ่งเอกสารหรืออาจจะมีประเด็นกฎหมายสบัญญัติอย่างเช่นในเรื่องของพยานบอกเล่านะครับว่าสามารถรับฟังได้หรือไม่นะครับมีเรื่องของการดำเนินกระบวนพิจารณาที่ผิดระเบียบหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นพอเราอ่านเอกสารทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับเราก็ควรจะจับประเด็นได้แล้วว่ามันมีข้อกฎหมายอะไรที่เราจะต้องค้นคว้าที่เราจะต้องหาบ้างอย่างคดีเนี่ยแน่นอนเป็นคดีความผิดตามมาตราหนึ่งแปดแปดข้อกฎหมายข้อหนึ่งที่ผมจะต้องอ่านที่ผมจะต้องค้นคว้าแน่ๆนะครับก็คือความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งแปดแปดซึ่งผมก็จะไปเลือกหนังสือของผมมาดูแล้วเอ่อมันมีตำราข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรบ้างที่เราจะต้องค้นคว้านะครับอย่างมาตราหนึ่งแปดแปดเนี่ยเป็นมาตราที่หาคำอธิบายค่อนข้างจะมีเขียนไว้น้อยเหมือนกันนะครับซึ่งผมเลือกมาแล้วผมมีสามเล่มคือของอาจารย์จิตตินะครับของอาจารย์กิตจรแล้วก็ของอาจารย์ชาตรีนะครับเราก็จะต้องมานั่งอ่านกัน สาธิตให้ดูนี่นะครับเราก็ต้องมานั่งอ่านว่าเอ๊ะมาตราหนึ่งแปดแปดเนี่ยนะครับรายละเอียดนะครับเราต้องทำความเข้าใจกับมันนะครับเหมือนเรากำลังจะไปสอบเลยว่ามาตราหนึ่งแปดแปดเนี่ยวางหลักไว้ว่ายังไงนะครับแบบไหนที่เป็นหลักแบบไหนที่เป็นข้อยกเว้นนะครับของอาจารย์เกียรติขจรก็จะเขียนไว้ระดับหนึ่งแต่ว่าของอาจารย์ในประเด็นเรื่องนี้ของอาจารย์เกียรติขจรเนี่ยนะครับ อันนี้เขาตะกี้ของอาจารย์จิตตินะครับแต่เรื่องของมาตราหนึ่งแปดแปดเนี่ยของอาจารย์เกียรติขจรเนี่ยเขาจะเขียนไว้ค่อนข้างชัดนะครับอันนี้ก็คืออาจารย์เกียรติขจรก็จะอธิบายในเรื่องของมาตราหนึ่งแปดแปดไว้นะครับก็จะมีการอธิบายซึ่งมันก็จะมีบางอันที่สามารถหนึ่งเราต้องทำความอ่านเพื่อทำความเข้าใจภาพรวมทั้งหมดก่อนแล้วมาดูซิว่าไอ้ความผิดเนี่ยมันมีข้อยกเว้นอะไรที่เราสามารถหยิบยกขึ้นมาสู้ได้บ้างอย่างเนี้ยผมก็มีข้อต่อสู้ว่าเฮ้ยหนึ่งเนี่ยมันมีการโต้แย้งกันทางแพ่งอยู่นะครับไม่ใช่ไปอยู่เราไม่ให้เลยของเนี่ยเราก็เป็นของที่เราเคยใช้ เคยเป็นคนดูแลอยู่นะครับเราก็จะมี ทฤษฎีทางกฎหมายที่เขาจะบอกว่าเอ๊ะคำว่าเอาไปเสียเนี่ยกับคำว่าเอาไปตามลักทรัพย์เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่นะเออแบบไหนที่เรียกเรียกว่าเป็นการเอาไปเสียลำพังเพียงการไม่ส่งมอบให้เนี่ยนะครับคุณเรียกคืนเรียกแล้วผมไม่ส่งมอบให้จะถือว่าเป็นการเอาไปเสียได้ไหมหรือว่าเป็นข้อพิพาททางแพ่งนะครับก็อ่านนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือของอาจารย์ชาตรีนะครับ เราก็จะต้องอ่านข้อกฎหมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับคดีเพื่อทำความเข้าใจนะครับเพื่อที่เราจะได้เอามาหยิบยกประกอบในการทำเขียนอุทธรณ์ต่อไปนะครับนอกจากค้นคว้าจากตำราแล้วก็ก็ต้องค้นคว้าค้นคว้าแนวคำพิพากษาเพิ่มเติมจากเว็บไซต์นะครับอย่างคดีเนี่ยผมค้นคว้าคำพิพากษาจากตำราได้แค่ส่วนหนึ่งแต่บางส่วนเนี่ยนะครับก็เอามาอัปเดตจากเว็บไซต์ของศาลฎีกานะครับก็มีตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่เอามาเปรียบเทียบใกล้เคียงกับคดีผมได้อีกประมาณสองฎีกานะครับนอกจากฎีกาหนึ่งหรือสองฎีกาที่ผมเจอในหนังสือนะครับทีนี้พอเราค้นคว้าข้อกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับอ่านข้อเท็จจริงจนทะลุปูโป่งแล้วเนี่ยนะครับเราก็เข้ามาสู่การเริ่มยกร่างอุทธรณ์ฎีกากันการยกร่างอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยนะครับตามสไตล์ผมเองเนี่ยนะครับผมจะไม่ไปลอกคำฟ้องคำให้การมาแล้วนะครับว่าคดีนี้ฟ้องว่าอะไรให้การว่าอะไรอะไรรายละเอียดในคำพิพากษาของศาลชั้นต้นเป็นยังไงบ้างผมจะไม่เอามาใส่แล้วนะครับผมจะเอาแค่คดีนี้ผมจะเริ่มเลยว่าผมไม่เห็นด้วยคำพิพากษาของศาลและไม่เห็นด้วยในประเด็นไหนผมก็จะเขียนไว้แล้วผมก็จะโต้แย้งเลยนะครับถ้าเป็นทนายรุ่นเก่าหรือว่าเป็นคนรุ่นเก่าบางคนเนี่ยก็ยังไปยึดติดว่าโอ้โหต้องลอกฟ้องต้องลอกคำให้การต้องสรุปคำพิพากษาเอาคำพิพากษามาลงนะครับปรากฏว่าเขียนอุทธรณ์สี่สิบหน้ามีลอกฟ้องลอกคำให้การลอกของเก่ามาแล้วสามสิบห้าหน้ามีเนื้อหาจริงๆอยู่ห้าหน้าซึ่งตามแนวฎีกาก็บอกว่ามันไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปลอกอะไรอย่างนั้นมานะครับทีนี้พอเราจะเริ่มเขียนอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามีประเด็นอะไรที่เราสามารถที่จะคัดค้านหรือไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาได้บ้างนะครับมันก็มีหลายอย่างนะครับเช่นเฮ้ยเนื้อหาในคำพิพากษาเนี่ยมันให้เหตุผลแบบผิดตรรกะไข่กระทบลงหินไม่แตกแบบเนี้ยนะครับไปเชื่อคนที่ไม่น่าจะเชื่อนะครับไปชั่งน้ำหนักพยานฐานแบบไม่สมเหตุสมผลไปเขียนคำพิพากษาโดยขัดแย้งกับพยานฐานที่ปรากฏอยู่ในสำนวนไปเอาข้อเท็จจริงนอกสำนวนข้อเท็จจริงที่ไม่ได้อยู่ในทางนำสืบมาวินิจฉัยข้อเท็จจริงที่เป็นเรื่องนอกฟ้องนอกคำให้การไปรับฟังพยานฐานที่ต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนดแต่ก็ไปรับฟังมาลงโทษจำเลยอย่างผมเนี่ยพยายามบอกเล่าไปดำเนินกระบวนพิจารณาอะไรที่มันเป็นการผิดระเบียบเป็นการรับฟังพยานฐานโดยที่ไม่ไปจับข้อพิรุธของฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามมีพิรุธอะไรเนี่ยไม่ดูเลยไม่เอามาลบคะแนนของฝ่ายตรงข้ามเลยเชื่อฝ่ายตรงข้ามอย่างเดียวฝ่ายเราเนี่ยนะครับมีหลักฐานอะไรที่น่าเชื่อถือก็ไม่หยิบยกขึ้นมาวินิจฉัยเลยหรือมีการตีความหรือยกข้อกฎหมายที่เอามาใช้คาดเคลื่อนนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นข้อที่เราสามารถเอามาโต้แย้งคำพิพากษาได้หมดแล้วก็พอเราโต้แย้งนะครับธรรมดาการเขียนอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนที่เราไม่เห็นด้วยคำพิพากษาเราก็โต้แย้งคำพิพากษากับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือที่เราจะหยิบยกข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเรานะครับขึ้นมากล่าวอ้างให้ศาลเห็นนะครับข้อมูลคำเบิกความอะไรที่เราอ่านไปแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นประโยชน์กับเราแต่ศาลยังไม่หยิบยกมาวินิจฉัยเนี่ยเราก็ขอให้ศาลหยิบยกมาวินิจฉัยนะครับมีอีกอย่างหนึ่งคือการเขียนข้อเท็จจริงประกอบเพื่อให้เห็นว่าข้อเท็จจริงน่าเชื่อตามที่ประเด็นข้อต่อสู้ของเรามีการหยิบยกเอาข้อกฎหมายที่สนับสนุนรูปคดีของเราขึ้นมา รวมทั้งตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่ตรงกับรูปคดีของเราขึ้นมาวินิจฉัย ซึ่งผมจะยกตัวอย่างให้ดูจากอุทธรณ์ฎีกาฉบับนี้ที่ผมเป็นคนร่างนะครับ อย่างที่ผมดูเนี่ยนะครับที่ผมให้ดูเนี่ยนะครับคือข้อเจ็ดคือประเด็นที่ผมไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลชั้นต้นศาลชั้นต้นเอาข้อกฎหมาย หนึ่งห้าเก้าแปดทับหนึ่งหก มาวินิจฉัยนะครับผมก็บอกเฮ้ยมาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับหนึ่งหก เนี่ยมันใช้กับกรณีนี้ไม่ได้เพราะว่ามันต้องเป็นกรณีที่ศาลตั้งผู้อนุบาลแล้วถึงจะใช้มาตรา หนึ่งห้าเก้าแปดทับหนึ่งหก ได้กรณีนี้เขายังไม่เป็นผู้ไร้ความสามารถเลยนะครับยังไม่มีการตั้งผู้อนุบาลมันต้องใช้มาตรา หนึ่งสี่เจ็ดสี่ อันนี้คือการโต้เถียงว่าศาลปรับข้อกฎหมายไม่ถูกต้องนะครับอ่ะประเด็นที่ศาลฟังข้อเท็จจริงไม่ถูกต้องตามข้อ เจ็ดจุดห้า นะครับเออคดีเนี้ยเขาฟ้องว่าเราลักทรัพย์สินไปเนี่ยนะครับเดือนกรกฎานะครับแต่ปรากฏว่าเดือนกรกฎามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยกันยานะครับมันยังมีการที่ผู้เสียหายหรือโจทก์ร่วมเนี่ยยังเข้ามาเซ็นเอกสารดังกล่าวอยู่เลยแล้วเราจะเอาเอกสารไปได้ยังไงนะครับอันนี้ก็คือเป็นประเด็นที่เราบอกว่าคำพิพากษาของศาลชั้นต้นเนี่ยรับฟังข้อเท็จจริงคลาดเคลื่อนหรือการที่ศาลบอกว่าเอ้ยเราเนี่ยไม่ไปเยี่ยมมารดาที่เป็นผู้เสียหายในคดีเนี่ยนะครับไม่ยอมเอาเอกสารไปให้มารดาเซ็นนะครับแสดงว่าเรามีเจตนาทุจริตเจตนาที่ไม่ดีเราก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เราไปไม่ได้เพราะมารดาไปพักอาศัยอยู่กับบ้านของพี่น้องที่ไม่ถูกกับเรามีคดีความกันอยู่เขาแอบพาไปเขาเป็นคนห้ามไม่ให้เราเข้าไปเราถึงเข้าไปไม่ได้ศาลไปฟังว่าเราไม่ใส่ใจพาเอาเอกสารไปให้เขาเซ็นแบบนี้นะครับมันคือการเถียงอันนี้คือข้อเท็จจริงในส่วนที่เป็นการเถียงเป็นการโต้แย้งโต้แย้งคำวินิจฉัยของศาลชั้นต้นว่าไม่ถูกต้องด้วยข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายยังไงเรามีเหตุผลมีเอกสารมีหลักฐานมีข้อมูลอะไรในสำนวนเราก็เถียงกับท่านไปอีกส่วนหนึ่งคือการนำเสนอข้อเท็จจริงประกอบนะครับหรือข้อเท็จจริงที่จะชี้ให้เห็นถึงประเด็นข้อต่อสู้ของเรานะครับตัวอย่างเช่นคดีนี้ผมสู้ว่าสมุดพิพาทสมุดบัญชีพิพาทเนี่ยที่เป็นเอกสารของกลางในคดีเนี่ยตามมาตราหนึ่งแปดแปดเนี่ยไม่ใช่ของผู้เสียหายแต่เป็นของเรานะครับเราก็จะบอกว่าเฮ้ยนะครับที่ผ่านมาผมเป็นคนดูแลสมุดบัญชีนี้มาก่อนนะครับตัวโจทก์ร่วมไม่เคยมาเกี่ยวกับสมุดบัญชีนี้นะครับแล้วโจทก์ร่วมก็ไม่มีหลักฐานว่าเป็นคนซื้อเราเองเนี่ยพยานทุกปากยอมรับว่าเราเป็นคนจัดการสมุดบัญชีนี้มา สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับสมุดบัญชีนี้คุณจะเป็นคนซื้อได้ยังไงอันนี้คือข้อเท็จจริงแรกนะครับหรือบอกว่าเฮ้ยตามแนวคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยนะครับลักษณะการกระทำที่ว่าคุณทวงสมุดบัญชีผมแล้วผมไม่ให้ผมบอกว่าผมมีสิทธิ์ดีกว่าแบบเนี้ยมันไม่ถึงขั้นเป็นความผิดอาญาตามมาตราหนึ่งแปดมันเป็นการโต้แย้งสิทธิทางแพ่งผมก็จะเขียนไปว่าโอ้โหลักษณะแบบนี้นะครับผมไม่ได้เอามันไปทำลายนะครับไม่ได้เอาสมุดบัญชีไปทำลายเอาไปซ่อนนะครับมันก็ยังตั้งอยู่ที่เดิมแต่คุณไม่เข้ามาดูเองแต่คุณจะขอให้ผมส่งมอบให้ผมไม่ส่งมอบพฤติการแบบเนี้ยมันไม่ใช่ความผิดอาญานะครับผมก็จะเขียนโต้แย้งไปนะครับแล้วก็จะอธิบายข้อเท็จจริงประกอบพร้อมกับยกตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่ได้จากการที่เราไปค้นคว้ามาเนี่ยนะครับซึ่งข้อเท็จจริงใกล้เคียงกับคดีผมเลยนะครับผมค้นมาได้สามฎีกาเงี้ยผมก็จะใส่เข้าไปนะครับรวมไปถึง ข้อเท็จจริงที่ชี้ให้เห็นว่าเราไม่มีเจตนากระทำความผิดนะครับรวมไปถึงเนี่ยข้อเท็จจริงประกอบอย่างว่าเอ้ยสาเหตุที่เราถูกแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยถูกฟ้องคดีเนี่ยเพราะมันมีเรื่องภายในนะครับมันมีเรื่องการกลั่นแกล้ง นะครับมีเรื่องของการที่พี่น้องเนี่ยนะครับแย่งชิงสมบัติกันแล้วก็มาสร้างเรื่องมาแจ้งความดำเนินคดีโดยอาศัยแม่เป็นเครื่องมือแม่นี่ไม่ได้เจตนาจะเอาลูกเข้าคุกอยู่แล้วนะครับเราต้องเขียนให้ศาลเขาเห็นเรื่องราวที่มาที่ไปทั้งหมดอีกอย่างหนึ่งคือการโต้แย้งเรื่องการชั่งน้ำหนักพยานฐานนะครับว่าโอ้โหลำพังเพียงมีพยานปากเดียวที่ไม่ถูกกับเราแบบนี้นะครับมาเบิกความและพยานปากนี้ก็ข้อพิรุธเพียบเลยนะครับแบบนี้ไม่เพียงพอที่จะรับฟังลงโทษจำเลยได้นะครับเราก็จะใส่รายละเอียดเข้าไปแบบนี้นะครับอีกประเด็นหนึ่งอะคดีพวกนี้นะครับคดีอาญาเนี่ยบางทีเราก็จะขอเผื่อไว้ว่าถ้าเกิดว่าศาลเห็นว่าเราผิดจริงๆเราบอกเราไม่มีเจตนานะเออดูแล้วเราไม่น่าจะผิดจริงๆอ่ะแต่เกิดศาลเห็นว่าเออมันเราผิดนะครับพฤติการแห่งคดีเนี่ยตัวแม่เขาไม่ติดใจเอาความถอนแจ้งความถอนร้องคำร้องทุกข์อะไรไปแล้วเนี่ยนะครับเพียงแต่คดีความมันอาจจะยอมความไม่ได้ความเสียหายอะไรมันก็ไม่เกิดก็อาจจะขอสร้อยไปว่าขอให้รอการลงโทษให้กับจำเลยด้วยหากว่าเห็นว่าจำเลยผิดอันนี้คือหลักง่ายๆในการเขียนอุทธรณ์มันก็จะเริ่มมาตั้งแต่ที่ผมพูดไปเริ่มมาตั้งแต่การอ่านคำพิพากษาอ่านสำนวนสอบข้อเท็จจริงหาข้อพิรุธหาข้อกฎหมายแล้วก็มาเขียนโต้แย้งคำพิพากษาแล้วหลังจากนั้นก็มาเขียนประเด็นที่ออกเป็นประโยชน์กับเราประเด็นอธิบายรูปคดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญคือจะต้องพยายามจูงใจให้ศาลสูงเนี่ยเขาเห็นได้ว่าคำพิพากษาของศาลชั้นต้นเนี่ยไม่ถูกต้องตรงไหนและเหตุใดจึงควรเชื่อรูปคดีของเราควรจะพิพากษาให้เราชนะคดีอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องถูกถามเข้ามาบ่อยว่าเอ๊ะมันสามารถจะแนบเอกสารหลักฐานเพิ่มเติมเข้ามาได้ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าโดยหลักแล้วเนี่ยการแนบเอกสารหลักฐานเนี่ยมันทำไม่ได้ยกเว้นว่าเป็นพยานหลักฐานที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่นะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังคดีเนี่ยผมมีขอแนบเอกสารเพิ่มเติมไปด้วยนะครับก็คือพอหลังจากฐานคดีนี้มีคำพิพากษาและมีข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นใหม่คือคู่กรณีมีการไปถอนฟ้องคดีแพ่งนะครับซึ่งศาลสอบแล้วเนี่ยคู่กรณีคือคุณแม่เราเนี่ยเขาไม่ติดใจเอาความจริงๆนะครับเราก็เลยเอาตรงเนี้ยไปประกอบว่าเอ้ยมันเป็นพยานฐานที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ที่แสดงให้เห็นว่าแม้แต่คดีแพ่งคุณแม่เขาก็ถอนเขาไม่ติดใจอะไรแล้วเรื่องนี้เขาแม่ไม่ได้มีเจตนาที่จะฟ้องร้องตั้งแต่ต้นจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นถ้าเกิดเป็นพยานฐานใหม่ก็สามารถแนบเข้าไปได้แต่ก็ต้องทำบัญชีพยานเพิ่มเติมแล้วก็แสดงเหตุผลไปว่าทำไมถึงค่อยมายื่นทีหลังนะครับแต่เกิดเป็นพยานฐานที่มีอยู่แล้วนะครับและคิดว่ามันมีน้ำหนักมันจะเป็นประโยชน์กับรูปคดีถามว่าแนบได้ไหมมันก็แนบได้ครับแต่ฟังได้ไม่ได้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงถ้ามันเป็นพยานฐานที่มันสำคัญจริงๆเป็นเอกสารราชการที่ฟังแล้วมันโอ้โหมันโต้เถียงเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับบางครั้งบางครั้งศาลก็อาจจะรับฟังได้ใช้ดุลพินิจในการรับฟังได้ทีนี้พอเราเขียนอุทธรณ์เขียนอะไรทั้งหมดแล้วนะครับเราก็จะมีการสรุปช่วงท้ายนะครับเราจะสรุปสั้นๆนะครับใจความไม่เกินสักหน้ากระดาษหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยจากเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยทำไมเราถึงควรจะเป็นฝ่ายชนะคดีนะครับแล้วคำขอท้ายฟ้องอุทธรณ์เนี่ยท้ายขอท้ายอุทธรณ์เนี่ยเราจะขอให้ศาลสูงเนี่ยพิพากษากลับแก้เปลี่ยนแปลงแก้ไขคำพิพากษาของศาลล่าง นะครับถ้าเป็นคดีแพ่งก็ขอให้ชดใช้ค่าฤชาธรรมเนียมด้วยตามตัวอย่างที่ผมให้ดูนะครับพอเราเขียนอุทธรณ์เขียนฎีกาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเราก็จะส่งให้กับทีมงานตรวจสอบทานนะครับอย่างตอนนี้ผมส่งตรวจสอบทานไปแล้วก็มีทีมงานแก้คำผิดให้ผมเรียบร้อยแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ส่งไปให้ลูกความดูนะครับลูกความเองก็จะอ่านเขาก็คงจะมีคอมเมนต์ว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่ถูกต้องกับความเป็นจริงทนายต้องตัดออกให้นะไอ้ตรงนี้ขอเพิ่มไหมนะครับตรงนี้สามารถใส่เพิ่มไปได้หรือเปล่าเราก็ต้องมาคุยกับลูกความว่าเอ๊ะบางอย่างถ้าใส่เพิ่มไปมันอาจจะไม่เป็นข้อดีกับคุณนะเอ๊ะอันนี้ที่ว่าไม่ถูกเนี่ยผมเข้าใจผิดยังไงช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อยไม่ใช่อยู่ทำเสร็จไปยื่นเลยไม่ให้ลูกความดูแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกความเป็นคนที่รู้ข้อเท็จจริงในคดีดีที่สุดดีกว่าเราแล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็อาจจะให้ทีมเราช่วยดูด้วยก็ได้ว่าเฮ้ยทีมมีคอมเมนต์อะไรจะเพิ่มเติมแก้ไขไหมอย่างถ้าเกิดคุณเป็นทนายในสำนักงานลูกพี่โยนมาให้เขียนทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปปรึกษาลูกพี่ว่าเอ๊ะมีอะไรที่เราเขียนตกหล่นไปไหมมีอะไรที่ควรจะต้องเพิ่มเติมหรือเปล่าแล้วก็ทางปฏิบัติเราก็จะทิ้งอุทธรณ์สัก สามสี่ วันอย่างคดีเนี้ยผมก็จะทิ้งไว้สัก สามสี่ วันเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะกลับมาอ่านอีกทีหนึ่งว่าผมจะมีอะไรปรับแก้ไขไหมแล้วผมก็จะอ่านเอกสารอย่างเงี้ยวนอีกสัก หนึ่งถึงสอง รอบเพื่อที่จะเผื่อมีไอเดียใหม่ๆเผื่อที่เราจะเข้าใจอะไรผิดพลาดไปนะครับแล้วเราก็จะมานั่งปรับนั่งแก้อยู่อย่างเงี้ยนะครับอยู่สัก หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับจากนั้นเราก็จะเอาอุทธรณ์ฎีกานั้นเนี่ยยื่นต่อศาลนะครับก็อันนี้คือขั้นตอนในการทำอุทธรณ์ฎีกาในแบบฉบับของผมเองนะครับก็เนื่องจากว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยผมมีน้องๆทนายความหลายคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าอุทธรณ์ฎีกาเนี่ยเรารับมาแล้วมีขั้นตอนในการทำงานยังไงก็เลยเอามาแชร์เทคนิคประสบการณ์ของผมเองก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทนายความน้องๆผู้สนใจทุกคนนะครับหากถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ subscribe ช่อง srisunglaw เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ